ธงถูกยกขึ้นมาเป็นเครื่องหมายสำคัญแทนการบ่งบอกถึงความเป็นชาติตามแบบสากลนิยม และยังได้ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนตัวบุคคลหรือหน่วยต่างๆ สำหรับหน่วยทหารของไทยธงทหารที่สำคัญคือธงชัยเฉลิมพล เดิมเรียกว่าธงประจำทัพ มีธงจุฑาธุชธิปไตยเป็นธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพธงแรกของไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2428 เพื่อแทนพระองค์ไปในกองทัพที่ยกไปปราบพวกฮ่อที่เข้ามาก่อการจลาจลในแคว้นหัวพันทั้ง 5 ทั้ง 6 และแคว้น 12 ปันนา ต่อมาพุทธศักราช 2434 มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยาม และเปลี่ยนธงประจำกองทหารใหม่ พร้อมทั้งเรียกขานนามธงประจำกองทหารต่างๆนี้ว่า ธงชัยเฉลิมพล ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างธงมหาภัยชยนทวัตขึ้น เพื่อพระราชทานให้เป็นธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพ เป็นธงที่สองคู่กับธงจุฑาธุชธิปไตย พร้อมทั้งพระราชทานธงชัยเฉลิมพลประจำกองทหารต่างๆเพิ่มขึ้นด้วย อาทิ ธงชัยเฉลิมพลประจำกองทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1 ธงชัยเฉลิมพลได้มีวิวัฒนาการมาตามลำดับจนถึงพุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงตราพระราชบัญญัติธงใหม่ขึ้น กำหนดให้ธงชัยเฉลิมพลเป็นธงประจำหน่วยทหารทั้ง 3 เหล่าทัพ พระราชทานแก่กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ รูปแบบของธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพมีลักษณะคล้ายธงไตรรงค์ทำด้วยผ้าชนิดดี ตรงกลางมีเครื่องหมายประจำหน่วย บนยอดสุดของด้ามธงเป็นโลหะสีทองรูปต่างๆ มีแถบริบบิ้นสีธงชาติห้อยชาย โดยธงชัยเฉลิมพลนี้จะได้เข้าพิธีสำคัญที่เรียกว่าพระราชพิธีตรึงหมุดธงชัยเฉลิมพล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีนี้ภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ทรงตรึงผ้าธงแต่ละผืนติดกับด้ามธงด้วยค้อนเงินและตะปูทองเหลือง ส่วนยอดธงทรงบรรจุเส้นพระเจ้า พร้อมด้วยพระพุทธรูปที่ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกแล้วชื่อ พระยอดธงและทรงเจิมแป้งกระแจะจันทร์ที่ยอดธงทุกด้าม การประกอบพระราชพิธีตรึงหมุดธงชัยเฉลิมพลจึงมีองค์ประกอบที่มีความหมายอย่างยิ่ง 3 ประการคือ พื้นธงหมายถึงชาติ ยอดธงบรรจุพระพุทธรูปหมายถึงศาสนา และเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความหมายถึงพระมหากษัตริย์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์จอมทัพไทย จะทรงกระทำพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้แก่หน่วยทหารต่างๆทุกกรมกอง ดังนั้นเมื่อทหารทั้งปวงเห็นธงชัยเฉลิมพลโบกสะบัดอยู่ที่ใด ย่อมหมายถึงการมีตัวแทนของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ที่มาสถิตอยู่ด้วยในธงชัยเฉลิมพลนี้ แม้ในสนามรบทหารทุกนายจะต้องติดตามและปกป้องธงชัยเฉลิมพลของหน่วยไว้ด้วยชีวิต ในอีกความหมายหนึ่งธงชัยเฉลิมพลเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติยศของหน่วยทหารที่แสดงถึงความองอาจกล้าหาญอันนำไปสู่ชัยชนะในการสู้รบ ในยามบ้านเมืองสงบ การเชิญธงชัยเฉลิมพลออกจากหน่วยทหารในพิธีใดก็ตาม เหล่าทหารจะต้องกระทำอย่างสมเกียรติ สง่างาม และต้องเป็นโอกาสสำคัญ เช่นพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ซึ่งเป็นพิธีสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ค้ำจุนราชบัลลังก์และเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชน